สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำกำไล อีกรูปแบบหนึ่งนะคะกำไลข้อมือนี้เป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะสำหรับการทำกำไล โดยอุปกรณ์เบื้องต้นที่มีก็จะมีห่วงทองเหลือง แล้วก็ลูกปัดโทนสีที่เราชอบ ในวันนี้นะคะพี่ปุ้มเลือกโทนสีชมพู โดยเลือกขนาดลูกปัดนะคะให้มีขนาดหลากหลาย เล็กกลางใหญ่ แล้วก็ใช้ตัวคั่นสีทอง ตัวคั่นสีทองช่วยเพิ่มความสวยงามมาคั่นตรงกลางระหว่างกำไล ในการคั่นลูกปัดแต่ละเม็ดแต่ละเม็ด โดยเริ่มแรกเราต้องร้อยลูกปัด เม็ดเล็กลงไปก่อน วิธีการกะระยะอย่างง่ายๆนะคะสำหรับ การร้อยลูกปัด ให้เม็ดใหญ่อยู่ตรงกลาง เพราะว่าเราจะต้องเริ่มร้อยลูกปัดเม็ดเล็กก่อน ก็ใช้วิธีการ ให้ลูกปัดเม็ดเล็กอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของวงกลมของเรา แล้วก็ร้อยลงมาอีกสักประมาณ2 เซน แล้วจึงค่อยร้อยตัวคั่นหรือว่าค่อยร้อยลูกปัดเม็ดใหญ่ เริ่มต้นเราจะร้อยด้วยลูกปัด3 มิล แล้วก็จะร้อยต่อมาด้วยลูกปัดสีชมพูขนาด6 มิล ใส่ตัวคั่น แล้วก็ร้อยด้วยลูกปัด สีชมพูใส่ตัวคั่น ลูกปัดต่อมาที่ร้อยก็คือขนาด8 มิล แล้วก็ใส่ตัวคั่น แล้วก็ใส่ลูกปัดที่เป็น ทรงก้อนหิน ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของกำไลวงนี้ ต่อจากลูกปัดทรงก้อนหินก็ให้ใส่ตัวขั้น แล้วเราก็ร้อย เหมือนกับอีกด้านหนึ่งก็คือใส่ลูกปัด 8 มิล แล้วก็ใส่ตัวขั้น แล้วเราก็ร้อยใส่ลูกปัด 6 มิล แล้วก็ทำเหมือนอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็คือใส่ลูกปัด 3 มิลจนสุดของกำไล หลังจากที่ร้อยลูกปัดขนาด 3 มิล จนเกือบเต็มวงของกำไลแล้ว ให้เหลือพื้นที่ ที่สำหรับจะไว้ม้วนเป็นตะขอประมาณ 1 เซนนะคะ แล้วเราก็จะม้วนให้เป็นวงกลม ให้เป็นตะขอไว้สำหรับเกี่ยวกับโซ่ หรือว่าตัวตะขอที่จะเอาไว้ล็อกกำไลส่วนของกำไลก็เสร็จลงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปร้อยตัวตุ้งติ้ง ซึ่งตุ้งติ้งนี้เอาไว้สำหรับห้อยกับตัวกำไลเพิ่มความสวยงามให้กำไลนะคะในการทำตุ้งติ้งครั้งนี้ พี่ปุ้มนะคะ เลือกลูกปัดรูปดาวสำหรับในการทำตุ้งติ้ง ใส่อายพิน เสร็จแล้วก็ใช้คีมตัดส่วนที่เกิน แล้วก็ม้วนให้เป็นวงกลม ม้วนอายพิน ม้วนปลายอายพินนะคะ ให้โค้งเป็นวงกลมลงมาเพื่อที่จะได้เป็นห่วงสำหรับเอาไปร้อยต่อกับสร้อยให้เป็นสายตุ้งติ้งนี่ก็คือหลังจากที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ คือพี่ปุ้มพูดผิดไปเราใช้ T-pin นะคะ ไม่ได้ใช้ I pin ในการทำตุ้งติ้งครั้งนี้ T-pin กับ I pin แตกต่างกัน ก็คือถ้า T-pin ตรงปลายจะไม่เป็นวงกลม ส่วน I pin ตรงปลายจะเป็นวงกลมนะคะคล้องตะขอกับสร้อย แล้วก็ใส่ลูกปัดรูปดาวเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตะขออีกด้านหนึ่งของกำไล เพียงเท่านี้เราก็จะได้กำไล1เส้นแล้วค่ะ